สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำนี่เลย Solve Hair นะคะ ใครที่มีปัญหาผมร่วงนะคะ ผมน้อยผมบางนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะ คือทานตัวนี้แล้วรู้สึกว่าผมเยอะขึ้นนะคะ ผมหนาขึ้นนะคะ แล้วก็ผมร่วงน้อยลงมากๆเลย
คือตัวเนี้ยแตงได้ทดลองทานเองแล้วเรารู้สึกว่าเราอะไปดัดผมมาทำสีมา แต่ว่าผมไม่ขาดหลุดร่วงเหมือนแต่ก่อนเลย คือเมื่อก่อนอะผมก็คือบางเป็นดวงๆแต่ตอนเนี้ยผมขึ้นเริ่มเต็มแล้วก็เลยรู้สึกชอบมาก
ปัญหาหลักข้อที่ซิวเจอนะคะ ก็คือเรื่องของผมร่วงนะคะ วิธีแก้ไขปัญหาของซิวก็คือรับประทานวิตามินสองตัวนี้ค่ะของคุณหมอเอิงทำให้ผมของซิวเนี่ยที่ร่วงไปนะคะ มีลูกผมขึ้นมาเยอะมากๆ แล้วก็ทำให้ผมหนาขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ
คือจะบอกว่าผมร่วงลดลง ลูกผมเกิดใหม่เยอะมากเลยนะคะ ดูสิคะสุขภาพผมดีขึ้นมากเลย
อยากแนะนำวิตามินรวม Solve Hair ของหมอเอิงเลยค่ะ เป็นวิตามินรวม ยี่สิบสี่ ชนิดนะคะสำหรับตัวเราทานแล้วผมแข็งแรงขึ้นมากๆเลยค่ะ มีลูกผมเกิดขึ้นใหม่ เส้นผมดูอ้วนและหนาขึ้นมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ